เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูนะครับคาบู ร้อนแล้วทำไมถึงติดยากนะครับ เห็นไหม สังเกตนะครับเวลาเครื่องร้อนน่ะ แผ่นตัวนี้มันจะร้อนนะฮะเวลาเราดับเครื่อง แมกนีโตแมกนีโตนี่จะไม่เป่าลมไปที่เสื้อสูบนะครับความร้อนนี่จะตีแผ่มาทางน็อตนะฮะแผ่นไดอะแฟมนี่มันกันความร้อนไม่ได้นะ สังเกตไอ้แผ่นนี้จะร้อนนะ พอแผ่นนี้ร้อนเสร็จปุ๊บ คาบูรวนเลย การปรับนะ ตัวขวาเนี่ย มองเห็นไหม ตัวขวาเนี่ยไว้ปรับอากาศนะส่วนตัวซ้ายเนี่ยไว้ปรับรูเข็มน้ำมันนะครับ เรา เวลาเราไม่ได้เลื่อยอ่ะ เราเราปรับตัวเปล่าเนี่ยมันไม่มีโหลด พอมันไม่มีโหลดปุ๊บ มันก็รอบเดินเต็มที่แต่ถ้าเราไปเลื่อยเมื่อไหร่ปุ๊บ เราค่อยๆปิดลงทีละนิดเหมือนรถแข่งอะนะ ค่อยๆค่อยๆปิด และอัตราเร่งเนี่ยจูนแล้วต้องให้ตอบสนองนะเพราะเราไม่มี timing light diagram เราไม่มีตัวจับ เราต้องอาศัยฟังเสียง เร่งเนี่ยต้องให้ตอบสนองนะ ถ้าเวลาเติมน้ำมันหรืออะไรเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะอย่าดับเครื่องนะครับเพราะว่าลมนะเขาจะโฟตลอดโฟที่เสื้อสูบ ไม่ให้ความร้อนเนี่ยตีแผ่ไปยันน็อต เพราะคาบูนะมันจะมีแผ่น มองไม่เห็นเลย แผ่นตัวนี้จะกันความร้อนนะไม่ให้ไม่ให้เสื้อสูบเนี่ย เอาความร้อนมาถึงคาบูได้แต่มันก็ยังมีน็อต นะฮะ เพราะนั้นจูนยังไงนะฮะอัตราเร่งมันตอบสนองอะถ้ามันยังวอดเดี๋ยวค่อยๆปิด เหมือนรถแข่งอะเราจะเรียกน้ำมันทีละนิดทีละนิดอะ เดี๋ยวมาดูใหม่ ใส่ของเลย เวลาเราจูนตัวเปล่านะมันยังไม่มีโหลดไม่มีกำลัง แต่ถ้าเราไปเรื่อยปุ๊บเราเร่งแล้วมันไม่ตอบสนองอย่างเงี้ยเราค่อยๆปิดอากาศนิดหน่อยนึง ฟังเสียงเครื่องนะ เนี่ยครับ เร่งปุ๊บต้องตอบสนอง เพราะฉะนั้นเครื่องราคา สามสี่หมื่นก็ไม่มีความหมายนะครับ เราตอบโจทย์มันได้ทุก ทุกคำตอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำคมโซ่ให้ดูนะครับ ว่าทำไมเขาผลิตเดือยมาเพื่ออะไร เอาไว้คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ